สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลติ๋วก็จะมาแนะนำรถกระบะตอนเดียวนะคะ ที่ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆกระเป๋าค่ะ สำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Spark 2.5 EX เครื่องยนต์ดีเซล ปี 2007 นะคะลูกค้า คันนี้นอกจากลูกค้าจะได้ราคาเบาๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,900 บาทแล้วนะคะ เรายังแถมฟรีนะคะ คอกเหล็กหรือว่าตู้ทึบพร้อมกับลงเล่มให้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมาในราคา 248,000 บาทค่ะ สนใจคันนี้นะคะทักแชทเพจนะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นกันได้เลยตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ หรือจะสอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลติ๋วต้องขอฝากตอนเดียว Isuzu D-Max Spark คันนี้กันไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ